นายพลเซียอุยฮัก ก็เหมือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละครับ เข้านอกออกใน บ้านของอาลีบุตโตประธานาธิบดีสนิทสนมกับครอบครัว บุตโตมากเหมือนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากุมไข่เดินตามหลังนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ต้อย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 แล้วครับ อาลีบุตโตสู้กับกองทัพเป็นประธานาธิบดีอยู่กองทัพรัฐประหารโดยนายพลเซียอุยฮักซึ่งนายพลเซียอุยฮัก ก็เหมือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละครับ เข้านอกออกใน บ้านของอาลีบุตโตประธานาธิบดี สนิทสนมกับครอบครัว บุตโตมาก เหมือนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สนิทสนมกับครอบครัวชินวัตรเนี่ยครับ รับใช้ใกล้ชิดเช้าถึงเย็นถึง มีปัญหาอะไรกับใครในพรรคเพื่อไทยก็โทรไปฟ้องนายกรัฐมนตรี ให้นายกรัฐมนตรีเคลียร์กับลูกพรรคของตนเอง ไม่ให้ทะเลาะกับพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์แกขอเลยครับ ก็เหมือนกับ นายพลเซียอุยฮักเหมือนกันเลย เดินตามหลัง ประธานาธิบดีอาลีบุตโตต้อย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  เหมือนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากุมไข่เดินตามหลังนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ต้อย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 แล้วครับ เหมือนกัน แต่สุดท้ายคนพวกนี้พอมันจะเอาอำนาจจับ ประธานาธิบดีอาลีบุตโตขังคุก ขังคุกไม่พอมีคำสั่งประหาร ประธานาธิบดีอาลีบุตโตอีกแขวนคอ นี่ นายทหารใกล้ชิดในบ้านนะครับ ได้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของปากีสถานเพราะ ประธานาธิบดีอาลีบุตโต แต่งตั้งให้นายพลเซียอุยฮัก เป็น ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ของปากีสถาน และผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็มารัฐประหารยึดอำนาจจากประธานาธิบดีอาลีบุตโต หนำซ้ำไม่พอ ศาลเผด็จการจากการรัฐประหารก็มีคำสั่งประหารชีวิต อาลีบุตโตไปอีก เนานั้นยังไม่พอเท่านั้นยังไม่พอ จับลูกสาวก็คือเบเนซีบุตโตไปขังคุกอีก นี่เขาเอากันขนาดนั้นครับ ถึงแม้นายพลเซียอุยฮักจะถูกลอบสังหารวางระเบิดบนเครื่องบิน ตาย แต่ระบอบเผด็จการทหาร ในปากีสถานก็ยังไม่เลิก ยึดอำนาจรัฐประหารกันอีก พอเบเนซีบุตโต ซึ่งเป็นอดีตผู้นำของ ปากีสถานเป็นนายก จะมาลงเลือกตั้งอีกสุดท้าย คนของ นายพลเปอร์เวสมูชาลาผู้เผด็จการคนต่อมาต่อจากเซวีฮัก ยิงเสียชีวิตในขณะหาเสียง นี่มันเลวร้ายนะครับต่างประเทศ ที่ผมยกเป็นเคสเป็นเคสเนี่ย คือเมื่อครอบครัวใดตระกูลใดเนี่ย เป็นศัตรูกับกลุ่มอำนาจที่กุมรัฐอยู่หรือ Deep State บางคนก็มาแปลว่า รัฐพันลึก Deep State ก็คือกลุ่มที่มันคุมอำนาจของรัฐนั้นจริงๆ ซึ่งก็มีอยู่เกือบทุกประเทศครับ อย่างรัสเซียเนี่ยก็มีกลุ่ม Deep State ก็คือพวก โอริกะ หรือโอริกาคี ในอังกฤษก็มีพวก Deep State ที่อยู่ที่สภาขุนนางและเชื่อมโยงกับแกนนำของพรรคอนุรักษ์นิยมและ พรรคเลเบอร์ อังกฤษเขาก็จะยืนอยู่สองฝั่งสองขา ในสาธารณรัฐประชาชนจีนก็คือกรมการเมือง และผู้อาวุโสทั้งหลายของพรรคคอมมิวนิสต์ ในญี่ปุ่นก็คือคนที่อยู่กลุ่มอำนาจของพรรค แอล ดี พี ที่ปกครองประเทศญี่ปุ่นมา ห้าหกสิบ ปี นี่คือพวก Deep State อย่างกัมพูชาข้างบ้านเราเนี่ย ก็คนในครอบครัว และคนใกล้ชิดของสมเด็จฮุนเซนนะ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสมเด็จเตียบานสมเด็จเจียงซิงนี่พวก Deep State ทั้งหลาย เขามีเครือข่ายโยงใยในการกำหนดความเป็นไปของรัฐ และรักษารูปแบบของรัฐก็คือประเทศของเขาให้เดินไปแบบนี้ ข้างประเทศบ้านเราอีกสปป.ลาว กลุ่ม Deep State ก็คือขบวนการที่สืบทอดอำนาจมาจากคนเจ็ดคนที่ร่วมกัน ปฏิวัติประเทศลาวยึดอำนาจจากเจ้ามหาชีวิต และก็มาเป็นพรรคประชาชนปฏิวัติลาวหรือพรรคคอมมิวนิสต์ลาว จนถึงทุกวันนี้ คนที่ยังมีชีวิตเหลืออยู่ก็คือท่านคำไตศรีพันดอน ก็เริ่มมาจากนะครับ เจ้าสุภานุวงศ์ ท่านไกรสอนพรหมวิหาร ท่านหนูฮัก โอ้จนมาถึงท่านคำไต ที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านสุดท้ายในเก้าสิบกว่าปีแล้ว นี่คือ Deep State ของสปป.ลาว ประเทศไทยท่านก็ต้องเข้าใจครับ ว่าใครคือ Deep State ยกตัวอย่างประเทศหนึ่งที่ Deep State ชัดเจนที่สุดคือสหรัฐอเมริกา คนที่มีอำนาจในสหรัฐอเมริกาไม่ใช่ประธานาธิบดีนะครับประธานาธิบดีมานั่งแล้วก็ทำตาม Deep State ที่เขากำหนดไว้ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอส เอ National Security สภาความมั่นคงแห่งชาติ ดูแลเรื่องภายในทั้งหมดและพ่วงเรื่องภายนอกประเทศด้วย หรือ ซี ไอ เอ Central Intelligence Agency Central Intelligence Agency หรือ ซี ไอ เอ ก็ Deep State ครับแต่จัดการเรื่องภายนอกประเทศทั้งหมด เพนตากอน กลุ่มผู้ค้าอาวุธอุตสาหกรรมอาวุธ แมคโดนัลด์ดักลาส ล็อกฮีดมาตินโอ้เยอะแยะไปหมดครับนี่ Deep State เมื่อเราเข้าใจโครงสร้างของรัฐอย่างจริงแท้แล้วเราจะรู้ว่ามันยากตอนนี้ ถ้าเราไม่ผนึกกำลังกันของพี่น้องประชาชนที่ต้องการที่จะล้างระบบเก่าเพื่อสถาปนาระบบใหม่นั่นคือประชาธิปไตยเราก็อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาและบงการ จากพวก Deep State ในยุคสมัยของประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดี เพียงแค่มีความคิดเห็นและร่าง คำสั่งของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่จะยกเลิก การส่งอาวุธสนับสนุนเวียดนามใต้และลดจำนวนทหารสหรัฐอเมริกาที่จะไปเวียดนามใต้ แค่นี้ครับ ไม่ทันทีไม่ใช่ทันทีทันใดนะครับ ลดเป็นระยะระยะจนสิ้นสมัยของจอห์นเอฟเคนเนดี สหรัฐอเมริกาจะถอนทหารออกจาก เวียดนามใต้ทั้งหมดและยกเลิกการสนับสนุนทางทหารให้กับเวียดนามใต้ โอ้แค่นั้นครับ ที่เมืองดัลลัสเกิดอะไรขึ้น แพะตัวใหญ่ในเรื่องนี้ก็คือลีฮาวิออสวอน คนเดียวสามารถยิงปืนได้ สี่ห้าทิศทางไปยังรถ ที่ประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีนั่งไปและเปิดประทุนด้วย ลูกปืนถูกทั้งมือ ของผู้ว่าการรัฐเท็กซัส ถูกทั้งไหล่ของคนขับถูกตัวของประธานาธิบดีถูกสมองของประธานาธิบดี คนเดียวมันจะยิงได้อย่างไร จากสามสี่ห้าทิศทาง นี่คือ Deep State ครับ หลังจากนั้นไปจับนายฮาวิออสวอน เลียงเรื่องราวทั้งหมดเคยไปรัสเซียเคยนั่นเคยนี่มีปืนลูกกระสุนก็ไม่ตรงกันด้วย จับนายฮาวิออสวอนไปขังแล้วจะเอามาสุดท้ายมีอันธพาลคนหนึ่งคือนายแจ็คลูบี้เดินก็ไปยิง ปิดปากตายคาใต้ถุน สำนักงานตำรวจของเมืองดัลลัส นี่ Deep State เขาฆ่าจริงเขาทำลายจริง เพื่อไม่ให้ตระกูลเคนเนดีได้มีโอกาส ได้ไปนั่งในทำเนียบขาวอีกโรเบิร์ตเคนเนดี แต่ก่อนเป็นอดีตรัฐมนตรียุติธรรม แล้วก็ไปเป็นวุฒิสมาชิกและเสนอตัวอยากจะลงสมัครประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกา ไปหาเสียงที่แคลิฟอร์เนีย เดิน เข้าห้องประชุม ผ่านครัว คิดว่าปลอดภัยแล้ว มือปืนก็ไปดักรออยู่แล้วก็ยิง ตายใช่ไหม เพื่อจะส่งสัญญาณเตือน ตระกูลเคนเนดีว่า Deep State ของสหรัฐอเมริกาปฏิเสธท่าน ไม่เอา ไม่เอาตระกูลเคนเนดีมาเป็น ผู้มีอำนาจในทำเนียบขาวอีกแล้ว การส่งสัญญาณเตือนของเขาก็คือฆ่าทิ้งเลย ยิงทิ้งเลย ต่อหน้าชาวโลกด้วย